สวัสดีครับผม 7ackie นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว backpack ยี่ห้อ Sprayground นะครับ ในซีรีส์ที่เป็น เจ้าฉลามแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Gamo แล้วก็เป็น Shark Deluxe Backpack นะครับ ตัว เป้ของ backpack หรือเป้ที่เราเรียกเป้เนี่ยครับของ Sprayground เนี่ยนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกานะครับ ดีไซน์โดยคุณเดวิดเบนดาวิดเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาอยู่ไมอามี่นะครับ แล้วก็โตมากับ graffiti กับสเก็ตบอร์ด surfboard อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็เลยได้แรงบันดาลใจในการทำเป้ให้มันไม่ธรรมดานะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจเทียบกับ Skullcandy ก็คือหูฟังที่ทำให้วงการหูฟังนี่เกิดเป็นแฟชั่นขึ้นมาด้วยนะครับ สำหรับ backpack แล้วก็ต้องยี่ห้อนี้เลยครับ Sprayground ซึ่ง ต้องนำเข้ามานะครับ ยังไม่ได้มี shop โดยตรงในเมืองไทยเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูเจ้าเป้ใบนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากวัสดุก็จะเป็นวัสดุเป็นคล้ายๆผ้าใบเหมือนเป้ทั่วไป แต่ว่าก็ค่อนข้างเนี้ยบในการเย็บนะครับ แล้วก็ ตรงช่องด้านหลังเนี่ยจะเป็นช่องขนาดใหญ่ สามารถใส่แล็ปท็อปหรือว่า iPad เนี่ยสบายๆนะครับ จะมีแควก เนี่ยนะครับสามารถจะ ใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยซิปตรงนี้เลยนะครับ ผมใส่กระเป๋าตังค์ใส่กุญแจ แม้กระทั่ง iPhone นะครับ เครื่องเล่น พวก MP3 อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ จะมีกระเป๋าด้านข้างนะครับ ตรงปากฉลามเนี่ยสำหรับรุ่นนี้มันจะเป็น ผ้านุ่มๆคล้ายๆพรมนะครับ นะครับ ตรงตาด้วยนะครับ ก็จะมีช่องด้านข้างอย่างเงี้ย2ช่องนะครับ แล้วก็ เป็นช่องใหญ่ด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ด้านในนะครับ พอเปิดมาเนี่ยนะครับขออนุญาตนะครับ พอเปิดมาเนี่ยนะครับ มันก็เราก็จะเจอซิปช่วงหน้านี่1อันนะครับ แล้วก็ข้างในนี่ก็จะมีชั้นนะครับ ชั้นของ รูซิปตรงนี้นะครับ1อันนะครับ เป็นตาข่าย แล้วก็ ต่อไปก็เป็นช่องที่2นะครับ แล้วก็ช่องที่3แล้วมันจะบุด้วย คล้ายๆคือกำมะหยี่นุ่มๆตรงนี้นะครับ เป็นกำมะหยี่นุ่มๆตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ ตัวฟังก์ชันด้านในนะครับ ซึ่งเขาก็จะมี list ไว้ว่าช่องนี้นะครับเขาจะบุนุ่มมากนะครับ เพื่อใส่แล็ปท็อปโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว tablet sleeve ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือทำมาเพื่อ จุของพอสมควรทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่มากเกินไปจริงๆ เราอาจจะรู้สึกว่าเป้ต้องมีช่องนู้นช่องนี้มากเกินไป ผมเป็นคนชอบเป้มากนะครับ มีเป้เยอะ ก็บางครั้งเนี่ยครับไซส์ของเขาและการดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วให้มันพอดีกับ การแบกน้ำหนักนะครับ ไม่งั้นมันจะหนักเกินไปแล้วก็จะมีปัญหากับโครงสร้างของเรากล้ามเนื้อเราอาจจะใช้งานหนักเกินไปนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็จะจุได้ประมาณนี้แล้วก็รับน้ำหนักได้กำลังโอเคนะครับเนี่ยครับก็คือ backpack นะครับ Gamo ซีรีส์ที่เป็น Shark ของ Sprayground นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีซีรีส์ใหม่เข้ามาอีกนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ยังไงฝากเพจ Harem B นะครับ ที่เราพยายามหา product เก๋ๆ เท่ๆ อย่างนี้เข้ามา ให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับ ไงฝากด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณมากๆครับ